สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแม็กกี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องทำไมข้างๆพีระมิดต้องมีสฟิงซ์ สฟิงซ์คือรูปสลักจากภูเขาหิน ที่มีหัวและหน้าอกเป็นผู้ชาย และมีลำตัวเป็นสิงโต เชื่อกันว่าเป็นสิ่งซึ่งจะป้องกันวิญญาณ และความชั่วร้ายที่อยู่รอบๆพีระมิดได้ สฟิงซ์ที่ใหญ่ที่สุดคือสฟิงซ์ในเมืองกิซ่า ซึ่งมีขนาดความยาว เจ็ดสิบ เมตร และสูง ยี่สิบ เมตร เชื่อกันว่าสร้างขึ้นเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนคริสตศักราช ใบหน้าเป็นพระพักตร์จำลองของกษัตริย์เซเบรนในราชวงศ์อียิปต์ที่สี่ นอกจากสฟิงซ์ใหญ่ในเมืองกิซ่าแล้ว ยังมีสฟิงซ์อีกมากมายในประเทศอียิปต์ที่เป็นรูปหน้าของกษัตริย์องค์ต่างๆ ของอียิปต์ เพราะชาวอียิปต์โบราณเชื่อกันว่ากษัตริย์เป็นทายาทของเทพเจ้า ซึ่งเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ เมื่อกษัตริย์สิ้นพระชนม์ก็ต้องการกลับไปเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์อีกครั้ง และเชื่อว่าจะกลับไปมีพลังอำนาจเช่นสิงโต ดังนั้นรูปสลักจึงมีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งสิงโต เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ